สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าของวันพฤหัสนะครับผมพาเพื่อนๆมาให้อาหารปลากัดนะครับผมที่ผมได้ทำการเพาะเอาไว้นะครับผม ก็ เป็นบ่อปลากัดหูช้างนะครับผมด้วย ลูกน้ำนะครับหรือลูกยุงนะครับผม นี่นะครับ ผมจะให้เพื่อนๆดูแบบใกล้ชิดนะครับผม นี่นะครับ ก็บ่อนี้ก็ รอดเยอะพอสมควรนะครับผม นี่ครับเพื่อนๆ ก็ถ้าลูกยุงเยอะผมก็ให้ลูกยุงนะครับ สลับกับเต้าหู้ไข่นะครับ หรือจะทำเป็นไข่ตุ๋นก็ได้นะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ มีลูกน้ำหรือลูกยุงเยอะนะครับก็สามารถให้ แทนเต้าหู้ไข่แล้วก็ไข่ตุ๋นได้นะครับหรือ จะให้สลับกันไปนะครับ ก็ได้หมดนะครับผม ก็เป็นหูช้างลาเวนเดอร์นะครับ มีบรรยากาศในบ่อนะครับผม ผมใส่ต้นเตยหอมนะครับ แล้วก็ เป็นเฟิร์นก้านดำนิดหน่อยนะครับผมที่เหลือจากตกแต่งขวดโหลนะครับ ก็อายุก็ประมาณ2 เดือนนะครับ บางตัวหูก็เริ่มออกแล้วนะครับผม นี่นะครับ ก็บ่อนี้ประมาณสักเกือบ100จากที่ดูคร่าวๆนะครับหรือว่า ถือว่าเยอะนะครับผม ก็ตอนเล็กๆก็จะให้เป็นพวกไรแดงนะครับ เพราะว่าตัวลูกปลาเขาเล็กนะครับผมก็ให้กินอาหารแบบ เล็กๆนะครับ เมื่อเขาโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับกินแบบลูกน้ำได้แล้วนะครับก็ จึงจะให้ลูกน้ำนะครับผม บ่อนี้สัก ประมาณสัก15 วันนะครับก็ตักขึ้นฟอร์มได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำ คลิป คัดปลากัดขึ้นฟอร์มให้ดูอีกทีนึงนะครับผมเพื่อนๆก็พาเพื่อนๆมาชมปลากัด หูช้างก่อนนะครับวันนี้ นี่นะครับ บรรยากาศในบ่อนะครับ ก็มีใบกล้วย มีต้นเตยหอมนะครับ ก็มีเฟิร์นก้านดำนะครับผม แล้วก็ พืชน้ำอีกชนิดหนึ่งนะครับผมจำชื่อไม่ได้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ น้ำก็ไม่ลึกนะครับผม ก็หนึ่งนิ้วนะครับที่ผมได้ทำการเพาะเอาไว้นะครับแต่ว่า ผมยังไม่ได้เติมน้ำนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูใกล้ชิดอีก ทีหนึ่งนะครับผม เอาแบบใกล้ชิดนะครับลูกน้ำก็สามารถ ผลิตเองได้นะครับ ลูกน้ำ ใส่น้ำ การผลิตนะครับก็คือ หาถังหนึ่งถังนะครับใส่น้ำแล้วก็ใส่เปลือก พวกสับปะรด ใส่เปลือกพวกผักผลไม้นะครับใส่ลงไปนะครับแล้วก็ ปิดฝาไว้ อย่าให้มิดนะครับเพื่อให้ ยุงเขาได้ลงไปไข่ได้นะครับ ก็ ถ้าต้องการในปริมาณเยอะๆก็ทำหลายๆถังนะครับผม นี่นะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ พาเพื่อนๆมาชมปลากัดหูช้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมอีก ที่หนึ่งนะครับที่ผมได้ทำการเพาะเอาไว้นะครับผม บ่อนี้ก็เป็นปลากัดหูช้างสีทองนะครับ บ่อนี้รอดไม่เยอะนะ บ่อนี้สัก20 ตัวได้นะครับ ก็บรรยากาศนะครับก็เป็นต้นเตยหอมนะครับผม แล้วก็ใบกล้วยนะครับ มีน้ำหมักนะครับผม เดี๋ยวผมจะสาธิตการทำน้ำหมักให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกทีนึงนะครับ อันนี้เป็น พ่อแม่พันธุ์นะครับผม ก็ ในตะกร้านี้เป็นปลากัดที่ผมได้ตักขึ้นฟอร์มนะครับ ก็อายุก็2 เดือนนะครับผม เป็นนีโม่นะครับ ตะกร้านี้ก็เป็นนีโม่นะครับก็3 6 9 12 ตัวนะครับ ตะกร้านี้ก็เป็นปลากัดแฟนซีนะครับผม ในตะกร้าก็เป็น พวกปลากัดที่ผมได้ทำการฟอร์มไว้นะครับ สำหรับ ตะกร้านี้ก็เป็นพวก Black Dragon นะครับผม หรือเจ้ามังกรดำนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม ก็12ตัวเหมือนกันนะครับ คัดเอาแต่ หัวหัวนะครับผม บ่อนี้นั่นเองนะครับ มังกรดำของผมนะครับ เราจะให้อาหารนะครับ จะให้ลูกน้ำนะครับผม ก็เหลืออยู่สักประมาณ 5-6 ตัวนะครับตัวยังเล็กนะครับผม ยังไม่สามารถ คัดขึ้นฟอร์มได้นะครับเพราะว่ายังไม่เห็นสีของเขานะครับผม บ่อต่อไปนะครับ จะเห็นว่าบ่อนี้ จะ รกนิดนึงนะครับผม ก็เป็น ปลากัดสายกัดนะครับ เหลือไว้1บ่อนะครับผม ก็ประมาณ100นะครับ ก็ประมาณกะกะเอานะครับผม เป็น ปลากัดป่าใต้นะครับลูกอะไรอะ สักประมาณ เชื้อก็ประมาณ25นะครับ25 30นะครับผม นี่นะครับก็อายุประมาณ2เดือนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ ดูไม่ชัดนะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบสายกัดก็ เดี๋ยว อายุถึงก็ ค่อยดูกันนะครับว่า มันจะเก่งสักแค่ไหนนะครับผม นี่นะครับก็รอดเยอะอยู่นะครับผม ก็มี พวกหางกระรอกนะครับมีต้นเตยหอมนะครับผม แล้วก็เฟิร์นก้านดำนะครับบ่อนี้ผม จะเน้นแบบธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติ สุดๆไปเลยนะครับ เพื่อให้ปลากัดป่าเขาได้อยู่แบบธรรมชาตินะครับ ก็โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ก็ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับก็อยากให้เพื่อนๆชม ปลากัดนะครับ ดูปลากัดนะครับ ก็เป็น อาจจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ